สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิสาปาลกา เป็นหัวหน้าห้องเรียนสีขาวชั้นประถมศึกษาปีที่4/1 วันนี้จะมาแนะนำคณะกรรมการห้องเรียนสีขาวประกอบไปด้วยครูที่ปรึกษาดังนี้ 1. ผู้อำนวยการนางสาวปิยพัฒน์ทองพรหม 2. รองผู้อำนวยการ ณัฐพรหิรัญมาศ และ 3. ครูดวงเดือนศรีวิเชียร
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวีผสมครับ เป็นรองหัวหน้าฝ่ายการเรียน นักเรียนแกนนำของฝ่ายการเรียนมีดังนี้ 1. เด็กหญิงสุภัสราวงศ์ไทยลอย 2. เด็กหญิงกันธมณีเอสุจิต 3. เด็กชายกฤษดาชัยชนะ
4. เด็กชายศรัณย์พัฒน์ เวชสำริด 5. เด็กชายบุญธรรม อินจารัตน์
ฝ่ายการเรียนมีหน้าที่ คอยชวนเพื่อนๆมาดูคำศัพท์ ชวนเพื่อนๆทำรักการอ่าน เช็คการบ้านของเพื่อนๆ และสอนการบ้านของเพื่อนๆครับ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นรองหัวหน้าฝ่ายการงานค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำนักเรียนแกนนำค่ะ ในฝ่ายการงาน 1. เด็กหญิงสิริวิมลวงยู 2. เด็กหญิงวนิดายิ้มเยื้อน 3. เด็กชายพลิศสวัยดี
4. เด็กชายอนันตวี 5. กมลเนตร แสงเปล่งปลั่ง
บทบาทหน้าที่ของพวกหนู คือดูแลความเรียบร้อยและ คอยทำให้เพื่อนทำเขตพื้นที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นรองหัวหน้าฝ่ายสารวัตรค่ะ หนูจะมาแนะนำชื่อนักเรียนแกนนำในฝ่ายสารวัตรนะคะ 1. หนูเด็กหญิงวีรพัฒน์พลไทย 2. เด็กชายเศรษฐวุฒิอัศราวุฒิพลังกูล 3. เด็กชายณัฐกิจพันธเสม 4. เด็กหญิงธนาพรจันรัตนา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิติชาดาแย้มโมด 6. เด็กหญิงกมลรัตน์คำแผงวง
บทบาทหน้าที่ของฝ่ายสารวัตรนะคะ
ตรวจเล็บเพื่อน และตรวจเครื่องแต่งกาย
และตรวจแถวเพื่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภากพรประกอบเพื่อเป็นรองหัวหน้าฝ่ายกิจกรรมค่ะ วันนี้พวกหนูจะมาแนะนำนักเรียนแกนนำของฝ่ายกิจกรรมค่ะ 1. เด็กหญิงประภาวดีผู้สกุล 2. เด็กชายนันทพงศ์ศรีวิไล 3. เด็กชายนันทพัฒน์จันโท
4. และหนูเด็กหญิงชติกามาดา 5. เด็กหญิงกาญจนาพรบุญสวัสดิ์ค่ะ
บทบาทหน้าที่ของฝ่ายกิจกรรมนะคะ 1. พาเพื่อนนั่งสมาธิ 2. พาเพื่อนทำกิจกรรมต่างๆ เช่น วันภาษาไทย วันมาฆบูชา วันสุนทรภู่
วันวิทยาศาสตร์ และวันแม่แห่งชาติค่ะ จากคณะกรรมการห้องเรียนสีขาวของเราแล้ว ต่อไปขอเชิญรับฟังการนำเสนอโทษภัยของยาเสพติดกันบ้างนะคะ
เขาว่ายาเสพติดที่แพร่ระบาดอยู่ในตอนนี้มีอะไรบ้าง และเมื่อเสพจะมีอาการอย่างไรบ้าง ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
เช่น ยาบ้า บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา สุรา และมาดูอาการเสพยาเสพติดดังนี้ค่ะ
1. ไม่มีสติ
2. ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
3. ทำร้ายตัวเองและผู้อื่น
4. สมองเสื่อมและสูญเสียการเรียนได้
เขาว่าการเสพยาเสพติดมีพิษภัยทำร้ายคนอื่น ทำร้ายตนเองและทำร้ายครอบครัว ดั่งคำขวัญที่ว่า
ดังคำขวัญที่ว่า
เยาวชนไทยหลีกเลี่ยงภัยยาเสพติด
วัยรุ่นยุคใหม่ห่างไกลยาเสพติด ยาเสพติดมีพิษ อย่าคิดควรลอง
บุหรี่มีภัย ต้องหักห้ามใจอย่าคิดจะสูบ
อนาคตมีคุณค่าถ้าบอกลายาเสพติด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ